นะครับสวัสดีภาคบ่าย EP 2 นะครับผมหลังจากลงภาคเที่ยงภาคบ่าย EP แรกนะครับผมก่อนอื่นก็ยินดีกับภาคเที่ยงนะครับผมสำหรับใครที่ติดตามทั้งนอยสตาร์นะครับแล้วก็ไทยเที่ยงนะครับไทยเที่ยงก็ได้ 59 นะครับผมนะ รูดล่าง 59 แล้วก็เจาะ 59 นะครับส่วนนอยสตาร์นี่ก็ฟุกหน่อยนะครับได้ 7 ทั้งบนทั้งล่างแล้วก็เจาะ 78 บนนะครับแล้วก็เจาะ7 5ล่างนะครับผมก็ได้4เด้งสำหรับนอยสตาร์ก็ บวกกันไปสำหรับภาคเที่ยงก็1 2 3 4 5 6 บวกกันไปหลายต่อนะครับผมนะ ได้กันไป 5-6 ต่อของเงินลงทุนนะก็โชคดีสำหรับคนที่ติดตามนะครับอ่ะ อันนี้ EP นี้ก็จะมาลงภาคบ่าย EP 2 นะครับผมนี่ตามที่เห็นนะครับผมนะ ก็จะมาลงไทยบ่ายนะครับผมและจีนวีแล้วก็นอยทีวีนะครับผมออกประมาณช่วงประมาณ 14 นาฬิกากว่าๆนะครับผมนะวันนี้หุ้นจีนไม่มีนะครับหุ้นจีนปกติไม่มีนะครับผมก็แอดก็ลงจีนวีนะครับผมนะแล้วก็นอยทีวีกับไทยบ่ายนะส่วนจีนวีออก จีนวีปิดหรือเปล่าแอดก็ไม่รู้นะส่วนมากหุ้นวีมันไม่ปิดนะแอดก็เลยลงก่อนสำหรับตัวนี้ข้างบนนะครับเห็นไหม สำหรับใครที่อยากติดตามก็ติดตามได้นะครับลาว HD ออกช่วง 13 กว่าๆนี้ V ก็ออกช่วง 13 กว่าๆนะ เอาไปลงทุนกันได้นะครับผมลาวทีวีลาว HD ก็รูด1นะครับนี่ KV รูด0นะ นี่ครับมาช่วงบ่ายของเรานะบ่าย EP 2 ของเราก็ ไทยบ่ายรูด8ทำเงินนะครับ86 85 84นะ584นะครับ3ตัวนะจีนวีรูด4นะครับบนวิ่งรูดล่างนะสำหรับสูตรของแอดมินที่ลงนะครับเจาะน้อยคู่นะครับ3ตัวหางเดียวนะครับผมนะ ตัวฟันตัวเดียวนะครับผมนะ มันจะ balance แล้วก็เหลือกำไรแน่นอนนะครับผมนะสำหรับการลงทุนก็จะ safety ของเราได้อีก 20% นะครับผมนะผมมันจะเพิ่มช่องให้ลุ้นมาอีก1ช่องนะครับสำหรับหลักบนนะครับผมนะตัวต่อมาก็จีน V นะครับบนวิ่งรูดล่าง4นะครับผมเจาะ49 45 47 9 47 ตามนี้นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายคือนอยฮานอยทีวีนะครับรูด2นะครับผมนะบนวิ่งรูดล่าง2นะครับเจาะ2 4 2 6 2 7 4 2 7 3 ตัวเผื่อฟุกนะครับหางเดียวนะครับผมนะ คือ3ตัวมันก็เข้ายากนะครับอัตราส่วน1ในพันแบบนี้มันก็ยากหน่อยเราก็เล่นน้อยหางเอาเราไป เน้นที่ ตัวบนวิ่งล่างรูดนะครับขอให้มาก็พอนะเราก็มีกำไรเราไปลุ้น ฟุกเจาะเข้านะครับเพราะเจ้าเจาะน้อยหาง มาปุ๊บเด้งปั๊บมีกำไรเหลือเฟือนะครับหลายต่อนะครับผมนะโชคดีมีตังใช้กับแอดเซียนบ้านหุ้นยังเซียนกับภาคบ่าย หาทางภาคบ่าย2นะครับผมนะไทยบ่ายจีน VIP นอยทีวีโชคดีมีตังใช้รวยๆครับผม